วิธีปิดการเชื่อมต่อ iCloud นะครับ ใครที่ไม่อยากให้แอปต่างๆของเราไปเชื่อมต่อกับ iCloud เราก็สามารถปิดได้นะครับทุกคนครับ รู้ไหมครับว่าเขาปิดกันตรงไหน ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันนะครับ อันดับแรกทุกคนมาที่หน้าจอมือถือเลยครับ แล้วกดเข้าไปที่การตั้งค่า เมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จทุกคนเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ มาหาคำว่า iCloud เห็นไหม เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเจอคำว่าข้อมูลสำรอง iCloud เห็นไหม เห็นไหมครับ ข้อมูลสำรอง iCloud เนี่ยเห็นไหม ให้กดเข้าไปครับ ถ้าใครเปิดอยู่เนี่ยแล้วเราอยากปิดเราก็สามารถปิดได้เลยนะครับ เนี่ย ปิดใช้เนี่ยนี่เห็นไหม ถ้าเราไม่อยากให้ข้อมูลต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆอะไรเนี่ยเชื่อมต่อกับ iCloud เราก็มาปิดได้นะครับ อืมก็เป็นความรู้เล็กน้อยๆที่นำมาฝากทุกคนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีกก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย